24-26 กันยายนนี้นะครับ เคลียร์คิวให้ว่างแล้วไปเที่ยวกันครับผม
กับ Trip พิเศษ คอนเซปต์มันๆ ที่พวกเราทั้ง 9 คนขอเป็น Cowboys สร้างความสนุกให้กับทุกๆคนครับ
บรรยากาศเป็นใจที่เขาใหญ่ เรื่องสนุกสนุกของขวัญที่เซอร์ไพรส์เราเตรียมไว้ให้เป็นพิเศษแล้วครับ
กับ AF Exclusive Trip AF Cowboy in Paradise
ได้ไปถ่ายรูปด้วยกันได้ไปเที่ยวด้วยกันนะครับผมรับรองว่าสนุกแน่นอนครับ
โอ้โห แล้วที่พักหรูระดับ 5 ดาวเลยครับเนี่ย
อาหารเนี่ยออฟมาเอง confirm เลยว่าต้องถูกใจกับรสชาติแน่นอนครับ
ยิ่งกว่านั้นครับ ยังมีมินิคอนเป็นไฮไลท์เลยโชว์นี้เด็ดแน่นอนอย่าพลาด
เพื่อนขายหมดแล้ว เอาเป็นว่าไปเจอกันดีกว่าครับ 9 หนุ่ม ครั้งแรกครับกับการรวมตัวของพวกเราผู้ชาย 9 คน
ที่พักสุดหรู อาหารสุดพิเศษ กลางป่าเขาใหญ่ ใกล้ชิดสุดๆ กับ 9 Cowboys หนุ่ม อย่ารอช้า จองตั๋วเดินทางไปกับ AF Exclusive Trip รับความสนุกสุดคุ้มก่อนใครได้ที่ 02 652 2000 วันนี้ AF Exclusive Trip ร่วมฟื้นฟูเมืองไทย เที่ยวสุขใจใกล้ไกลไปกับ True Fantasia